ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้มาดึกนิดนึงนะคะ วันนี้ประทับใจคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งน่ารักมากเลย บอกว่าเสียงนางฟ้าเพราะฟังแล้วสบายใจสบายหูค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็หวังว่าจะแวะมาฟังกันทุกวันทุกวี่นะคะ วันนี้ topic จอดำที่นางฟ้าอยากบอกเล่า เก้าสิบ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกของใครบางคนที่เขาคิดกับคุณแบบนี้นะคะ <coughs> คุณเนี่ย มีอิทธิพลแค่ไหนในสายตาเขาณตอนนี้ <coughs> ไพ่ที่ออกมานะคะ เป็นไพ่สามใบนะคะ พลังงานของสิบดาบค่ะ สิบดาบเลยทีเดียวเชียว โอ้โห ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะเซต สิบดาบ Devil แล้วก็มี King of Pentacles คุณมีอิทธิพลแค่ไหนในสายตาเขาเหรอคะ ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความส่อง ความต้องการ ความแบบว่าเร้าหรือเร้าหรือ มีพลังงานของชอธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีเมษ ราศีธนู ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็มีราศีมังกร ราศีตุล พลังงานออกมาแค่ห้าราศีเอง สิบดาบ มีอิทธิพลแค่ไหนหรอ เมื่อเราต้องห่างไกลกัน เมื่อเราไม่ได้คุยกัน เมื่อเรานั้นต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง เขาอยากบอกว่าเขาเนี่ยทรมานที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเขาอะอยากจะแบบว่าอยู่กับคุณใกล้ๆ อยากจะแบบว่าบอกเล่าเก้าสิบเรื่องราวในแต่ละวันที่เขาผ่านมาเจออะไรมาบ้าง วันนั้นวันนี้เป็นแบบไหนก็อยากให้มีคุณอยู่ในชีวิต แต่แล้วเมื่อคุณไม่ได้อยู่ในชีวิตเจ็บปวดอะสิบดาบอะ ราชาถือเหรียญคนนี้ คนคนนี้จะเป็นคนทางไกล เป็นคนที่มีอำนาจเงินตรา มีบารมี มีหน้าที่การงานที่ดี support ดูแลคุณได้ แต่ภายใต้ความ support ดูแลคุณนั้น เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณแบบอยู่ด้วยกันตัวเป็นๆ เขาอาจจะทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เวลาที่เขาคิดถึงคุณนั้นมันทำให้เขารู้สึกแบบว่าทรมานหัวใจจังเลย ทรมานกับการรอคอยใครสักคนหนึ่งที่จะแบบว่าได้พบได้เจอกัน บางทีเขาก็น้อยใจท้อแท้ต่อโชคชะตาว่าแบบเขาก็มีการงานการเงินมีทุกสิ่งอย่าง แต่ทำไมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นใจ จักรวาลไม่เป็นใจ ให้เขากับคุณได้อยู่ด้วยกันสักที ด้วยหน้าที่การงานของคุณกับเขานะคะ มี passion มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ต่างคนต่างวาระต้องทำกัน เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตัวคุณเองเลยไปมีอิทธิพลต่อหัวใจเขาคือ เขาอยากมีเวลาเยอะๆ อยากมีเงิน อยากมีเงินเยอะๆ มีทุกสิ่งเยอะๆ และก็อยากมีคุณเยอะๆ ตามเวลา timing ที่เขามีในแต่ละวันเลย หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เขาอยากมีคุณสักยี่สิบชั่วโมง ทำงานแค่สี่ชั่วโมงก็พอ ได้ไหม ไม่ได้สิ บางครั้งนะคะ เขาคิดนะคะ เอามือก่ายหน้าผาก คิดทบทวนน้ำตาซึมแบบนอนเจ็บ เจ็บปวดสิบดาบ เวลาที่เขาทุกข์ใจเครียด ง้อคุณไม่ได้ ติดต่อคุณไม่ได้ เขารู้สึกว่าแบบมันไม่ยุติธรรมเลยในความสัมพันธ์ ทำไมเขาจะต้องแบบมารักคุณ คลั่งรักคลั่งไคล้คุณอยู่ฝ่ายเดียวนะ คุณมีอิทธิพลกับเขาแค่ไหนหรอ ไม่ว่าจะคบกันมาเนิ่นนานกาเลแค่ไหน แต่ว่าเขายังคลั่งรักคลั่งไคล้ เป็นห่วงส่องสำเบิงคุณในโซเชียลต่างๆนานา แล้วก็จะไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ คนคนนี้นะคะ อยากรวยมากๆ อยากให้คุณมีความสุขมากๆ คุณจะได้ไม่ต้องหนีเขาไปไหน เขาอยากบอกว่าถ้าวันนี้เรามีเธออยู่ในชีวิต และเรามีเงินด้วย เธอคงมีความสุขน่าดู แต่ว่าถ้ามีทุกสิ่งอย่างแล้วไม่มีคุณนะ โอ๊ย นอนจมกองดาบเลยค่ะ คนคนนี้นะคะ อยากบอกว่าให้เธอรู้ว่าเธอสำคัญกับเรา มีอิทธิพลกับเราแค่ไหน ถ้าไม่มีเธอเราแบบรู้สึกว่าหมด passion เขานะคะ ไม่มีอารมณ์ที่จะแบบว่าลุกขึ้น ตื่นอาบน้ำไปทำงาน เขาเหนื่อย เขาท้อ เขาแท้ แต่เขาก็ต้องทำเพราะอะไร เพราะว่าชีวิตคนเรา ชีวิตเขาเนี่ยมันขับเคลื่อน ขับเคลื่อนด้วยเงิน โดยเฉพาะความรักที่มีต่อคุณเนี่ย มันต้องใช้เงินในการเดินทาง หากแม้ว่าคุณดีลกับคนทางไกล ชาวต่างชาติใดๆก็แล้วแต่ เขาอยากบอกว่าทุกวันเนี้ย เขาเหนื่อยมากเลยนะ เขาสู้กับชีวิตมากเลย คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดวันอังคาร วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันศุกร์นะคะ ตัวเขาอาจจะเกิดปีไก่ ปีลิง ปีหมา ปีกระต่าย ปีงู ปีเสือนะคะ แล้วก็ปีจอนะคะ พลังงานของคนคนนี้ สิบดาบ ราศีตุลนะคะ เดวิล ราศีมังกร King of Pentacles ไฟเมษสิงห์ธนู เขาอยากบอกว่าทุกวันนี้แค่คิดเรื่องตัวเองเนี่ยไม่เท่าไหร่ เรื่องงานเหนื่อย ท้อไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่คิดเรื่องคุณนะ ว่าแบบคุณจะทิ้งเขา คุณจะปล่อยมือ คุณจะจบความสัมพันธ์ หรือคุณเอาเขาไปแบบบอกเล่าเก้าสิบ ให้ผู้คนรอบข้าง เพื่อนฝูงคุณรู้ว่าคุณไม่อยากไปต่อเนี่ย เขาอยากบอกว่าเหมือนโดนคำพูด เหมือนโดนดาบทิ่มหน้าทิ่มหลังทิ่มแทง แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยค่ะ เขาอยากให้คุณเข้าใจว่าความรู้สึกความสัมพันธ์ครั้งนี้กว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้ กว่าคุณกับเขาจะได้รักกัน ได้รู้จักกัน ได้สานสัมพันธ์กันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมอบเขาและคุณให้มาเป็นของกันและกันแล้วเนี่ย ได้โปรดอย่าปล่อยมือเขานะคะ ก็อย่างที่บอกอะไม่ว่าเขาจะมีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมหน้าที่การงานการเงินบ้านรถทรัพย์สลิงคารโอ้ชื่อเสียงเงินตราแต่เมื่อเขาไม่มีคุณเนี่ยปวดใจค่ะเจ็บหัวใจค่ะเจ็บหัวใจที่สุดอยากให้รู้ว่าหัวใจของเขาเนี่ยที่มันยังขับเคลื่อนมันเต้นด้วยเลือดด้วยแบบว่าอวัยวะขับเคลื่อนด้วยแบบมวลลมปราณใดๆที่มันอยู่ในร่างกายเขาเนี่ยมันก็ไม่เท่าแรงสั่นสะเทือนที่คุณส่งให้เขานะคะ ทุกครั้งที่คุณส่งพลังงานบวกให้คนคนนี้นะคะราชาถือเหรียญเขาจะมีความสุขมันทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอยากดูแลคุณไม่ว่าเขาจะมีองค์ความรู้ที่แบบว่ายิ่งใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบในสายตาคนอื่นยังไงแต่กับคุณเนี่ยเขาอยากเบาๆซอฟต์ๆคุณคือความเบาๆซอฟต์ๆนุ่มนวลหวานละมุนในหัวใจเขาคุณคือความสุขที่เขาหาไม่ได้จากนอกบ้านหาไม่ได้จากข้างถนนหาไม่ได้จากสังคมทั่วไปเขานะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบว่า ติดกับคุณขนาดนี้ยึดติดกับคุณขนาดนี้นี่คือพลังงานของคุณมีอิทธิพลแค่ไหนในสายตาเขามากมายก่ายกองเลยค่ะมากจนเขาไม่สามารถจะพูดบอกเล่าเก้าสิบออกมาจากทางริมฝีปากหรือสบถถ้อยคำให้คุณได้รู้แต่การกระทำสำคัญกว่าคำพูดคนคนนี้อยากบอกว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากสื่อสารผ่านโซเชียลทักหาคุณไลน์หาคุณทุกวันทุกวี่คุยกับคุณโทรกับคุณเนี่ย ไกลแค่ไหนข้ามน้ำข้ามฟ้าอยู่กันคนละทวีปคนละซีกโลกเลยก็ว่าได้เขาก็ทำให้คุณรู้ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่ได้รู้จักคุณน่ะเขาสม่ำเสมอนะเขารักคุณเสมอต้นเสมอปลายนะทุกๆครั้งที่คุณเหมือนแบบว่าจะปล่อยมือเขาจะขอเลิกจะจบจะเงียบลึกลับใส่เขาเนี่ย บอกเลยค่ะว่าเขาเจ็บหัวใจมากๆเลยเพราะว่าอิทธิพลทางความรัก อิทธิพลทางความสัมพันธ์ที่คุณแบบไปร่ายเสน่ห์มนตราใส่เขาเนี่ยมันลึกมันดีฟจิตวิญญาณของเขานะคะคนคนนี้ส่องคุณแล้วมีความรู้สึกต้องการคุณมากๆความเดวิลอ่ะโอ้ความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งระดับจิตวิญญาณที่คนสองคนไม่สามารถจะตัดใครสักคนออกได้เลยแบบ โอ้เอ๋ยหัวใจ ทำไฉนถึงจะลืมเขา เขาไม่รักเราไม่ว่าคุณจะรักเขาหรือไม่ตอนนี้เขาไม่รู้แล้วแต่ว่าจิตวิญญาณของเขาที่ผูกพันกับคุณน่ะรักคุณมากๆเลยนะรักเธอที่สุดเลยเลขหนึ่งเลขสิบนะคะเลขสี่เลขแปดเลขสิบสองคุณกับเขาอาจจะมีเลขแบบนี้คุณกับเขาอาจจะมีอักษรตัว R ตัว P ตัว S ตัว J ตัว T ตัว Y ตัว M Q W นะคะแล้วก็มีตัว Z นะคะในชื่อเล่นชื่อนามสกุล พลังงานคุณกับเขาอาจจะดีลความสัมพันธ์กันมาหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปี ไม่ว่าจะเนิ่นนานแค่ไหนหรือว่าแบบอาจจะแป๊บเดียว แต่เขาอยากบอกว่าเธอคือรักแรกพบ เธอคือนางในฝัน เธอคือความสุข เพราะอย่างนั้นถ้ามีเช่นนั้นเขาจะไม่มานอนจมกองดาบอยู่แบบนี้ ความต้องการที่เขามีต่อคุณถ้ามันเป็นรักทางไกลนะ เขาเนี่ยส่งกระแสจิตส่งพลังงานวิดดอมหาคุณทุกวันทุกคืน ให้คุณรู้ว่ามีคนคนหนึ่งหวงห่วงเสน่หาหึง หึงมากๆเลยอ่ะ ไม่ชอบให้คุณแบบว่าไปหว่านเสน่ห์ให้ใครต่อใครในโลกโซเชียล ไม่ชอบให้คุณแอบคุยกับใคร ใครโทรมาหาคุณเนี่ย จะถามละเซาซีถามละ ใครอ่ะ ใครโทรมา ไหนบอกมาซิ เล่ามาซิ บางทีนะคะ เขาก็จะทำนิสัยไม่ดีไม่น่ารักกับคุณด้วยความเป็นราชาถือเหรียญนะ เอาแต่ใจพร้อมสวบอาละวาดเหวี่ยงวีนใส่คุณ แต่คุณก็เหมือนแบบว่าฮ่าเบื่อ เบื่อความสัมพันธ์แบบเนี้ย ไกลก็ไกล เจอก็ไม่ได้ แล้วยังจะมาทำอารมณ์แบบหึงหวงห่วงอีก บางทีคุณก็เงียบ คุณก็ปล่อยมือ คุณก็อยากเลิก คุณก็อยาก move on แต่เขาก็มาตามตื้อตามยื้อ ถึงลืมลุมถึงคุณตลอดเวลาให้คุณกลับไปกลับไป คุณกับเขาก็เลย move on เป็นวงกลม move on เป็นวงกลม ไม่สามารถจะให้ใครตัดใครได้เลยนะคะ แบบรักจนแบบว่ามิสามารถจะเอาออกจากความทรงจำความรู้สึกได้ นี่คือคุณมีอิทธิพลแค่ไหนไม่ต้องสืบค่ะ สิบเต็มสิบค่ะ รักเต็มคาราเบลเลยที่เขามีนะคะ คนคนนี้นะคะ ผู้ใหญ่เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ สาม ปีบวกบวกบวก เขาอาจจะคบคุณมา สาม ปีบวกบวกบวก ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารต่อให้จะมีเดวิลกับสิบดาบ เขาอยากจะบอกว่าเขาอะไม่ย่อท้อหรอก คนเกิดเดือนมกราตุลาคมนะคะ กำลังรู้สึกว่าเจ็บปวดรวดร้าวกับการที่จะต้องเสียคุณไปจริงๆ เขาไม่ปล่อยไม่ยอม ต่อให้ต้องข้ามน้ำข้ามฟ้ามาง้อ มาคุกเข่าอ้อนวอนกอดคุณ รั้งคุณ ทำให้คุณเห็นน้ำตาความเจ็บปวดที่เขามีต่อคุณ เขาก็จะทำค่ะ นี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้คุณมีอิทธิพลต่อชีวิตใครมากๆ ก็คือราศีมังกร ราศีตุล ราศีธนู ราศีเมษ ราศีสิงห์นะคะ โอเค happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night คิดนะคะ